แหวนเพชรใบเซอร์ GIA น้ำร้อยดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นแหวนเพชรใบเซอร์ GIA น้ำร้อยทุกเม็ดกันไปเลยนะครับรุ่น 20-40 ตังค์นะครับมีวงไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับเชิญชมได้เลยนะครับวันนี้นะครับเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าแหวนเพชรใบเซอร์น้ำร้อย GIA มีวงไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่วงที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ RW095 นะครับ RW095 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 2.95 กรัมนะครับ 2.95 กรัมนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 51 นะครับอย่างที่บอกไปครับเพชรเม็ดนี้นะครับเป็นเพชรน้ำร้อยนะครับ D Color IF นะครับ IF น้ำหนักอยู่ที่ 0.19 กะรัตนะครับ 0.19 กะรัตนะครับเพชรใบเซอร์ GIA 3 Excellent ครบนะครับ ring size วงนี้ก็ 51 อย่างที่บอกไปนะครับตัวเรือนนะครับมีความแข็งแรงแน่นหนาอย่างนี้แน่นอนเลยนะครับ <coughs> ต้องบอกว่าประเดิมรุ่นเล็กนะครับกันแบบสวยๆวงนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะของการสี่เตยแบบนี้นะครับก็นั้นก็จะใส่ได้สวยๆนะครับแบบนี้เลย อันนี้ผมมีใบเซอร์ประกอบให้ด้วยนะครับเป็นใบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าที่ร้านเรานะครับคัดแต่เพชรเกรดสวยเม็ดทุกเม็ดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับประเดิมวงแรกกันที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทสำหรับ DIF เม็ดนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอเค <coughs> ไปดูวงต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ RW094 นะครับ RW094 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับ 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 2.58 กรัมนะครับ 2.58 กรัม เพชรนะครับเพชรเป็น D Color นะครับ D Color เหมือนกันความสะอาดอยู่ที่ VS2 นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.30 กะรัตนะครับ30 ตังค์นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 52 นะครับ วงนี้ต่างจากวงที่แล้วอย่างไรครับวงนี้กับวงที่แล้วลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ว่าเพชรเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับอย่างที่ให้ดูอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเพชร30 ตังค์แล้วนะครับความสะอาดอยู่ที่ VS2 เป็นน้ำร้อยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ใบเซอร์เขาก็จะเป็นใบนี้นะครับใบนี้ผมให้ดูภาพประกอบนิดนึง เป็นเม็ดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับสำหรับ30 ตังค์นะครับเป็นงานมั่นก็ได้นะครับใส่ในทุกวันก็เก๋นะครับวงนี้ไม่ได้ชูสูงจนเกินไปสามารถใส่ได้ในทุกๆวันนะครับราคานะครับราคาวงนี้อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับ วงนี้เป็นแบบ4เตยนะครับโอเค วงต่อมานะครับเรามาดูวงนี้กันบ้างดีกว่านะครับ RW078 นะครับ RW078 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.70 กรัมนะครับ 1.70 กรัมเพชรนะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นเพชรน้ำร้อยนะครับเป็นเพชรน้ำร้อยทุกเม็ดนะครับความสะอาดอยู่ที่ VS2 นะครับ 0.30 กะรัตนะครับก็คือเม็ดละ30 ตังค์อย่างนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าลักษณะวงนี้นะครับสวยงามมากมายเลยทีเดียวเป็นลักษณะของแหวนเขาเรียกว่าเป็นแหวนหมั้นก็ได้เป็นแหวนคอก็ดีเป็นแหวนใส่ธรรมดาก็สวยนะครับสวยไปในทุกๆแบบเลยนะครับอันนี้เป็นใบเซอร์นะครับ ก็เลยแนะนำว่าวงนี้เนี่ยเจ๋งนะครับแล้วก็เป็นของขายดีของทางร้านด้วยทีเดียวเลยนะครับ6เตยแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับทำให้แหวนชูกำลังดีกำลังสวยนะครับ ใครสนใจวงนี้นะครับก็จัดกันไปที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทวงนี้อยู่ ring size วงนี้อยู่ที่50นะครับ ใครสนใจวงนี้ติดต่อได้เลยนะครับ วงนี้ RW078 นะครับเพชร30 ตังค์นะครับ เมื่อกี้เป็นเตย6เตยที่เป็นแหลมธรรมดานะครับอันนี้เป็นเตยหัวใจกันบ้างนะครับ RW097 นะครับ RW097 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 2.22 กรัมนะครับ 2.22 กรัมนะครับเพชรนะครับเพชรเม็ดกลางน้ำร้อยเช่นเดียวกันนะครับความสะอาดอยู่ที่ VVS2 นะครับ VVS2 น้ำหนักอยู่ที่ 0.30 กะรัตนะครับก็คือเม็ดละ30 ตังค์นะครับ ผมให้ดูรอบๆอย่างนี้นะครับตัวเรือนนะครับกระเป๋าเขาจะมีความยกขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามที่มากขึ้นอย่างนี้นะครับ เห็นให้ดูรอบๆได้แล้วก็ลักษณะของด้านก้านนะครับเขาก็จะลู่เข้ามาตรงกลางแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่แล้วนะครับก็จะมีความยกขึ้นมานิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความโดดเด่นของเพชรนะครับ นี่นะครับ ใบเซอร์ประกอบนะครับวงนี้นะครับเป็นของเม็ดนี้นะครับ DVVS2 30 ตังค์นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่52นะครับ ring size 52นะครับ ราคานะครับราคาวงนี้จัดกันไปที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทใครสนใจวงนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้เป็นเตยหัวใจทั้งหมดนะครับผมให้ดูชัดๆอีกสักรอบนึงนะครับ RW097 นะครับ 35,000 บาทใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับแคปรูปมาบอกผมได้เลยนะครับ วงต่อมานะครับวงต่อมาเราไปดูอีกวงหนึ่งกันบ้างนะครับวงนี้เป็นลักษณะของ6เตยเช่นเดียวกันนะครับ RW064 นะครับ RW064 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.62 กรัมนะครับ 1.62 กรัมเพชรนะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นเพชรน้ำร้อยนะครับเพชรน้ำร้อยทุกเม็ดนะครับที่วันนี้เราเอามาโชว์กันนะครับความสะอาดอยู่ที่ VS2 นะครับ VS2 น้ำหนักอยู่ที่ 0.37 กะรัตนะครับ 0.37 กะรัตนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 50 นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับเพชรนะครับมีเพชรด้านข้างด้วยนะครับ มีเพชรก้านอีก 14 เม็ดนะครับ 14 เม็ด 0.14 กะรัตนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือใส่สวยนะครับ ใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับ เป็นลักษณะที่ไซส์กำลังดีเลยนะครับ วงนี้นะครับราคาจัดกันไปที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทสำหรับ RW064 นะครับ และอันนี้เป็นใบเซอร์ของตัวนี้นะครับ RW064 นะครับ และวงสุดท้ายนะครับก็คือ RW093 วงนี้เลยนะครับ ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.66 กรัมนะครับ 1.66 กรัมนะครับ เพชรนะครับ อย่างที่ผมบอกให้ดูนะครับ เพชรน้ำร้อยทุกเม็ดใช่ไหมครับ วงนี้ก็เป็นเพชรน้ำร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ความสะอาดอยู่ที่ VS2 นะครับและเพชรเม็ดกลางนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 0.42 กะรัตนะครับ 0.42 กะรัตหรือว่า 42 ตังค์นะครับ วงนี้จะต่างกับวงที่แล้วตรงที่วงนี้เป็นลักษณะของ4เตยแบบนี้นะครับ และน้ำหนักอยู่ที่ 40 ตังค์นะครับ เพชรก้านะครับ 14 เม็ดนะครับ เม็ดละตังค์ครึ่งอยู่ที่ 0.21 กะรัตนะครับ เมื่อเราสวมขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นลักษณะของความโดดเด่นบนมือแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ วงนี้นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 52 นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 52 นะครับ และอันนี้ก็เป็นใบเซอร์ของเม็ดนี้นะครับ DVS2 0.42 นะครับ วงนี้นะครับจัดราคากันไปที่ 61,500 บาทนะครับ 61,500 บาทนะครับสำหรับ DVS2 0.42 วงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าลักษณะที่สวยมากและโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ผมถอยให้ดูแบบระยะไกลๆแบบนี้ก็ยังสวยโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจวงนี้ก็ต้องแคปเก็บไว้เลยนะครับผมให้เวลานิดนึงนะครับ ใครสนใจต้องรีบติดต่อแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าเพชรน้ำร้อยสวยนะครับ และอยู่ในตู้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็มีคนรับไปแล้วนะครับใครสนใจต้องรีบจับจองแล้วนะครับ และก่อนจากกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เรามีอะไรไปแล้วบ้างนะครับเริ่มจากคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ DAF 0.19 กับ DVS2 0.30 นะครับ เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมลูกเข้าแบบนี้ทั้งคู่นะครับ แต่เป็นลักษณะของเพชรที่ต่างไซส์กันนะครับ ต่อมานะครับเป็นคู่ 30 ตังค์นะครับ 6 เตยสวยๆวงนี้นะครับ 2 วงนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเตยแหลมนะครับ และอันนี้เป็นลักษณะของเตยหัวใจนะครับ 0.30 ทั้งคู่นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับ เป็นลักษณะของมีบ่าแบบนี้นะครับ เม็ดนี้ 37 ตังค์นะครับ แล้วก็เม็ดนี้ 42 ตังค์นะครับ น้ำร้อยทุกวงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแหวนเพชรนะครับใบเซอร์ GIA น้ำร้อยทั้ง 6 วงนะครับใครสนใจวงไหนนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับต้องบอกว่าแหวนเพชรสวยๆแบบนี้นะครับมาเร็วไปเร็วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องรีบจับจองนะครับโอเคครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจ EP อื่นๆนะครับก็สามารถติดตามได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ